รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดตราดทุเรียนดีไม่มีกลิ่นแต่กินมีกลิ่นในปากหวาน ตัดอยากกินต้องจองข้ามปีที่บ่อไร่ ที่สวนสุปัน ทุเรียนเมืองตราดหมู่ที่ 3 ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด เป็นสวนทุเรียนของ10ตำรวจเอกสุปัญญา พันเพ็งข้าราชการตำรวจนอกราชการและหันมาทำสวนทุเรียนต่อจากบิดาคือนายทองหล่อพันเพ็งที่ปลูกทุเรียน โดยการเพาะเม็ดไว้นานนับ10ปีแล้ว จึงตั้งชื่อทุเรียนตัดต้นนี้ว่าพันทองหล่อ เนื่องจากเกิดจากการนำเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์และได้ผลผลิตที่แปลกแตกต่างไปจากทุเรียนทั่วๆไป คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีรสชาติหวานจับใจ เนื้อนุ่มเป็นครีมละลายในปาก จนลูกค้าที่มาชิมตั้งชื่อให้ว่าทุเรียนหวานตัดขา หลังจากนั้นจึงทำการเพาะเมล็ดขยายพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ทองหล่อส่งขายให้ลูกค้าที่สั่งจองกันล่วงหน้า เพราะต้นพันธุ์ส่วนผลผลิต ลูกค้าจะต้องสั่งจองกันล่วงหน้า เช่นกัน ซึ่งเป็นการจองข้ามปีกันเลยทีเดียวถึงจะได้กินทุเรียนพันธุ์ทองหล่อ นอกจากนี้ยังมีทุเรียนที่นายทองหล่อปลูกไว้ด้วยเมล็ดอีกต้นที่มีรสชาติหวานไม่จัดอร่อยละลายในปาก แต่มีกลิ่นเมื่อสุกจะมีกลิ่นเฉพาะในตอนใส่ปากกินเท่านั้น จึงตั้งชื่อทุเรียนพันธุ์ชำนาญวิทย์ เนื่องจากนายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ในขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้มาชิมทุเรียนต้นนี้เป็นคนแรก จึงขอชื่อมาตั้งเป็นทุเรียนว่าชำนาญวิทย์ ซึ่งผู้ต้องการต้นพันธุ์และผลผลิตก็ต้องจองกันในเพจ Facebook ชื่อสวนสุปันทุเรียนเมืองตราดเช่นกัน โดยทุเรียนพันธุ์ชำนาญวิทย์ปีนี้เก็บผลผลิตได้เพียง 40 ลูกเท่านั้น 10ตำรวจเอกสุปันกล่าวว่า ผลผลิตทั้งต้นพันธุ์และผลทุเรียนลูกค้าต้องสั่งจองกันล่วงหน้า แบบรอกินกันข้ามปีโดยพันธุ์ทองหล่อราคาจำหน่ายกิโลละ 550 บาท ส่วนพันธุ์ชำนาญวิทย์ราคากิโลกรัมละ 450 บาท สั่งจองทางออนไลน์ทางเพจ Facebook ของสวนสุปันทุเรียนเมืองตราดเท่านั้น ซึ่งถือเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่ของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนที่มีการปลูกจากเพาะพันธุ์จากต้นเมล็ดพันธุ์ของ รุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูก ซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์ที่หายากของจังหวัดตราด ซึ่งมีผลผลิตในปีนี้ที่เก็บแล้วมีอยู่แค่ 40 ลูก ต้องมีการจองกันข้ามปีถึงจะได้กินทุเรียนพันธุ์นี้นะครับ ทุเรียนพันธุ์ทองหล่อและพันธุ์ชำนาญวิทย์ ซึ่งถือเป็นทุเรียนที่อร่อยและไม่เหมือนใคร ซึ่งมาชิมกันได้ที่จังหวัดตราดในอำเภอบ่อไร่ ซึ่งมีของสวนสุปันหรือเข้าไปในเพจ Facebook ครับ สวนสุปันทุเรียนเมืองตราดนะครับ ถึงจะได้กินกันต้องมีการจองทุเรียนกันแบบข้ามปี ถึงจะมีให้ได้ชิมนะครับ เป็นทุเรียนที่ไม่มีกลิ่นแต่เวลาชิมเข้าไปในปากแล้วจะมีกลิ่นออกมา และมันจะละลายในปาก ซึ่งถือเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่ออีกชุดหนึ่งนะครับของจังหวัดตราด ซึ่งมาชิมกันได้เลยที่บ่อไร่ที่สวนสุปัน ของ10ตำรวจเอกสุปันนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ต่อยอดจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของจังหวัดตราด ซึ่งถือเป็นเมืองแห่งผลไม้อีกจุดหนึ่งต่อจากจังหวัดจันทบุรี
พันธุ์ชำนาญวิทย์ครับ ก็เกิดจากการเพาะเมล็ดของคุณพ่อเหมือนกันครับ ก็เพาะเมล็ดไว้แล้วพอออกผลผลิตมา ก็มีลักษณะที่แตกต่างไปจากทุเรียนที่มีอยู่ แล้วก็ส่วนเรื่องชื่อนะครับ ก็คือตอนนั้นสายพันธุ์นี้เรายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ แล้วก็มีผลผลิตเราชิมกันเองแค่ในครอบครัว ยังไม่เคยมีคนนอกคนอื่นที่ได้ชิม แล้วพอดีช่วงนั้น ท่านชำนาญวิทย์เตรัตน์ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดตราด เขาได้มาเยี่ยมชมสายพันธุ์ทุเรียนนกขมิ้นเมืองตราดกับทองหล่อ แล้วก็จังหวะนั้นทุเรียนต้นนี้เขามีผลผลิตพอดี แล้วก็